BI Star กินแล้วนอนเว้นฝันแม่นๆ สิไปถึงเลขนำเขาอยู่บ่งวดนี้
อาการหนักอาการหนักอาการหนักโอ้ ซ่อมหมดมื้อหมดเว็นเลยก็บ่แล้วบ่ทั่วเว้ย ไฟก็เข้าอยู่ดีๆ เอามาให้เบิ่งนี่ สิได้บ่ ม้างก็ม้างมาให้แล้วล่ะแต่ว่าก็ใส่คืนไว้ให้แล้วล่ะ
มาแล้ว
แม่น
มันเป็นหยังก็ว่า
ไฟมันก็เข้าอยู่ เทื่อแรกเทื่อสอง เทื่อสามเทื่อสี่นี่ ดับปั๊บไปเลย ก็เลยแกะออกมาเบิ่ง กับลูกน้อง ว่าได้เสื้อมอเตอร์ไซค์หั่นล่ะ แกะมาแล้วก็เอามาให้เบิ่งนี่ล่ะแต่ว่าก็อะไรทุกตัวก็คือเก่าหั่นล่ะไปอยู่คือเก่ามันหั่นล่ะ สิสมคำล่ำลือบ่หมดปัญญาซ่อมแล้ว
แกะมาแล้ว
ฝากสั่งเทวดาซ่อมเบิ่งให้แน่นี่เอา
แกะมาแล้ว
แม่นนะครับ
รื้อมาแล้ว
แม่น
ใส่คืนแล้ว
ใส่ขึ้นให้เรียบร้อย ย่านอะไรมันบ่ครบเด้
เอาแพงเงินพวกลืนสร้างเก่งกว่าสร้างนี่ล่ะ
ทีวีก็ซ่อมเป็นเนาะ ขากล้องยังซ่อมเป็นบ่ เห็นเขาเว้าดอกว่าก็เลยว่าคิดฮอดสั่งไส้เทวดาซะดอกสมคำล่ำลือบ่ซะเด้ <laughs> เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ว่าจังโม่ ประเภทซ่อมนี่
ปวดขี้คุยอีกแล้ว
ฉายานี่บ่ได้มาเพราะโศกซอยเด้
แม่นบ่
ความสามารถล้วนๆอันสร้างเทวดานี่เด้
พูดน่ะ
ซ่อมได้หมดทุกแนว
ทุกแนว
ซ่อมได้ฮอดแม่ฮ้าง
แม่ฮ้างก็ซ่อม มันซ่อมบ่ได้ว่าแม่ฮ้าง
เอามาเป็นเมียแต่ถ้าเป็นแม่ฮ้างก็เป็นเมียเฮาจ้ะ
บ่ สร้างว่าเด้
หม้อแปลงเทอร่อยใหม่แล้วครับ
หือ
ดำปื้อๆนะครับเป็นไง
หม้อแปลงใหม่ สะพอนบ่ติดล่ะแม่เนาะ มีอะไรบ่ล่ะ
มี ภาษา กองจิ้มกึ้มอยู่คุณ
อย่าแพงหลายเด้อ ตัวนี้อีก
ซี่ระเบิด
หือ เสาคือ บ่เห็นระเบิดหยังนะ
เห็นบ่นี่งะดังปางอยู่นี่เห็นบ่นี่
โอ้ มีอะไรบ่ล่ะเนี่ย
มี อย่างเงี้ยซ่อมง่าย
ขี้คุยเถอะเนาะ อย่าแพงหลายเด้อ
แผง control ชุดเนี่ย มันเทไป control ไฟชุด high volt เนี่ยเราค่อยไป spark ค่อยสิไปออกได้
พูดน่ะ
เปลี่ยน
มีอะไรบ่ล่ะนี่
มี ของนี่กาดเกลื่อนเขาเฮ็ดออกแบบมาให้มันฮ้างให้ช่างในทำงานเข้าใจบ่
แต่ว่าอย่าเอาแพงหลายเด้อ
ว่าพื้นซ่อมมันก็ซ่อมได้อยู่ เอาสิ
เอาจังใด
ป๋าบ่เอาเงินนำดอก
เฮ้ย สั่งซ้ายสั่งเทวดาจิตใจประเสริฐ สมคำล่ำลือเงินก็บ่เอา <laughs> ดีแล้ววะ
เอาเมื่อฮอดบ้านเด้อฟังดีๆ
ครับผม
เอาเมื่อฮอดบ้าน ตั้งขันห้าขึ้น
ครับ
ท่องนะโมสามจบ
ครับ
คิดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ระลึกถึงเพิ่นดีๆนั่งภาวนาเอาโลด บ่แพงดอก
เอ้ย